คุณผู้ฟังคะเส้นจราจรบนท้องถนนที่มีเส้นประและเส้นทึบติดกันมีความหมายว่ายังไง ง่ายๆเลยก็คือที่เป็นเส้นประก็คืออนุญาตให้เปลี่ยนเลนได้แซงได้ใช่ไหมคะแต่ว่าฝั่งที่เป็นเส้นทึบเนี่ยจะไม่อนุญาตให้เปลี่ยนเลน วิธีการใช้งานแบบจริง ๆ จังๆเลยนะอ่ะมีดังนี้ ถ้าเกิดว่าเส้นฝั่งของเรานะคะเป็นเส้นประนะคะ ถ้าเส้นที่อยู่ติดเลนของรถคือเส้นประนะก็คือฝั่งเราเนี่ยเป็นเส้นประหมายความว่าฝั่งที่เราอยู่เนี่ยได้รับอนุญาตให้แซงได้ แต่ว่าต้องแซงด้วยความระมัดระวังนะคะ โดยต้องให้สัญญาณกับรถคันหลัง หรือว่าเปิดไฟเลี้ยวนั่นแหละ แล้วก็ค่อยๆเข้า ค่อยๆขับเข้าไปนะคะ ในเลนของคนอื่น
นี่ก็เป็น
พอ
ถนนรื่นรมย์นะครับ
แซงพ้นแล้วก็ค่อยขับเข้ามาในเลนของตัวเอง
สถานีรถไฟขอนแก่นนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเส้นฝั่งของเราเป็นเส้นทึบนะคะ
รถไฟเพิ่งเข้ามา
ในทางกลับกันเส้นทึบคือเราต้องอยู่ในเลนของเรานะคะ
ช่วงเวลา
หมายความว่า
9:45 นาที
คุณห้ามแซงไปฝั่งตรงข้ามเด็ดขาดนะคะ
ก็จะมุ่งหน้าไป จังหวัด
สิ่งที่ต้องทำคือขับไปเรื่อยๆห้ามแซงห้ามคร่อมเลน
อุดรหนองคายนะครับ
เพราะฝั่งของเราจะอยู่ในเขตที่ทัศนวิสัยไม่ดี
นี่ครับสถานีรถไฟเมืองขอนแก่น
อาจจะเป็นทางโค้งนะคะอาจจะเป็นทางขึ้นเนิน
อลังการมากนะครับ
หรือใกล้กับทางแยกซึ่งมีความเสี่ยงสูง ซึ่งเขาได้ประเมินมาแล้วว่า
ถนนลื่นรม
เราไม่ควรแซงใด ๆ ไม่ควรแซงในทุกๆกรณีเพราะอาจจะเกิดอุบัติเหตุชนประสานงานหรือว่าถ้าหากแซงออกไปเนี่ยอาจจะมี
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ บรรยากาศช่วงเช้า ของวันที่
อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้นะคะ
30 สิงหาคม 2568
แล้วทำไมเขาถึงต้องทำเส้นแบบนี้นะคะ เมื่อเห็นเส้นแบบนี้ก็คงต้องถามว่าทำไมถึงไม่ทำแบบใดแบบหนึ่งไปเลยนะคะ
มุมมองคือต้องให้ดูสถานีรถไฟนะครับรถไฟเข้ามา
เส้นจราจรลักษณะนี้ค่ะถูกออกแบบมาเพื่อจัดการความปลอดภัยในบริเวณที่มีความเสี่ยง
เป็นถนนลื่นลม
ของทั้งสองเลนสวนกันแบบไม่เท่ากันนะ เช่น ทางขึ้นบนเขานะคะ ฝั่งที่ขับขึ้นเนี่ยอาจจะมองเห็นทางได้ไกลกว่า เขาก็เลยทำเป็นเส้นประเผื่อว่าจะได้แซง
ผู้คนมากมาย
แต่ฝั่งที่ขับลงอาจถูกบดบังด้วยเนินเขาทัศนียภาพหรือว่าวิสัยทัศน์ไม่ค่อยดี
บรรยากาศ เมืองขอนแก่น ตรงนี้ก็เป็นตลาดตองแปดนะครับ
เขาก็เลยทำเป็นเส้นทึบเนี่ยเพื่อเป็นการอนุญาตให้ฝั่งที่มองเห็นได้ดีกว่าเนี่ยสามารถขับแซงได้นะคะ
มีกับข้าวอาหารเมนูเยอะแยะนะครับ ตลาดตองแปด
ขณะที่ฝั่งที่เสี่ยงเนี่ยไม่ให้แซงเพื่อป้องกันอุบัติเหตุนั่นเอง คือใดๆเขาออกแบบมาแล้วนะคะหรือว่าได้มองเห็นภาพรวมมาแล้วเนี่ยเขาออกแบบมาเป็นอย่างดีแล้ว
มีกล้วยปิ้งอร่อยนะครับ ใกล้ๆกัน หน้า
สิ่งที่เราต้องทำในฐานะคนขับขี่ก็คือ
ลื่นลมสเตอริโอ
ขับรถให้ถูกต้องตามหลักกฎหมายนะคะ
ร้านถ่ายรูป
ขับรถให้ถูกต้องตามแบบที่เราเรียนมาแบบมาเป็น
ไปพี่ตุ้มทานข้าว
ครับผม
นั่นแหละคือสิ่งที่ดีที่สุดในการใช้รถใช้ถนนของพวกเราค่ะ
สถานีรถไฟนะครับ ถนนลื่นลมขอนแก่น บรรยากาศยามเช้านะครับ ขอบคุณมากครับ